สวัสดีครับเอ่อตอนนี้เราก็มาอยู่ในฟิตเนสของมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสาธิตการออกกำลังกายนะครับสำหรับ นักศึกษาที่อยากออกกำลังกายในฟิตเนสของมหาลัยของเรานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนหรือว่าเครื่องไหนเนี่ยใช้ยังไงแบบใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องออกกำลังกายต่างๆภายในฟิตเนสให้ดูนะครับ โอเคครับเอ่อสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าอาจจะไม่ครบทุกเครื่องนะครับ เพราะว่า เครื่องเล่นมันก็เยอะนะครับ แล้วก็เครื่องหนึ่งเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายท่ามากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ basic basic นะครับที่แบบเราเห็นเขาเล่นกันประจำแล้วเราก็แบบเฮ้ยน่าเล่นว่ะเดี๋ยวอยากลองเล่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ครับสำหรับท่าแรกนะครับท่าที่เราจะเล่นก็คือท่า leg press นะครับอ่าสำหรับการ leg press เนี่ยก็จะใช้เครื่องนี้เล่นนะครับอ่าวิธีการเล่นนะครับก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องปรับเบาะที่นั่งข้างหลังนะครับ ให้มันพอดีกับตัวเรานะครับแบบ ครับเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถดันเข้าหรือดันออกก็ได้นะครับสำหรับคนที่ตัวสูงก็อาจจะดันออกไปแบบนี้เพราะว่าขายาวนะครับ ก็จะได้ดันให้สุดๆขานะครับสำหรับคนที่ขาสั้นก็ ดันเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ เพื่อว่าขาเราจะได้ดันถึงนะครับ โอเคครับสำหรับการเล่นท่า leg press ที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องพิงเบาะนะครับ แล้วก็จับที่จับไว้นะครับ ขาเนี่ยนะครับจะอยู่กว้างประมาณหัวไหล่นะครับ ปลายเท้านะครับจะอยู่กว้างประมาณหัวไหล่นะครับ แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยนะครับน้ำหนักที่ดีเนี่ยเราควรจะเริ่มจาก warm ก่อนนะครับ ด้วยประมาณ สามถึงห้า แผ่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดันไปเลยนะครับ ตอนเข้าตอนตอนดันเข้านะครับ พยายามดูแผ่นน้ำหนักนะครับ ไม่ให้มันชนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเสียงดังแล้วก็อาจจะทำให้เครื่องออกกำลังกายเนี่ยเสียหายได้นะครับก็ค่อยๆเล่นนะครับ สำหรับเทคนิคการออกแรงเนี่ยนะครับ ตอนสมมุติว่าเราผ่อนแรงครับ ตอนเราผ่อนแรงเข้ามาเนี่ยให้หายใจเข้านะครับ แล้วตอนเราออกแรงเนี่ยให้หายใจออกนะครับ ครับสำหรับท่านี้นะครับ เราจะทำกันทั้งหมดประมาณ สี่ เซตนะครับอ่าเซตแรกจะประมาณ สิบถึงสิบสอง ทีนะครับ ก็ เล่นด้วยน้ำหนักที่พอดีนะครับ สิบถึงสิบสอง ทีเสร็จปุ๊บ แล้วก็อีก สอง เซตเนี่ยนะครับ จะเป็นเล่นจนหมดแรงนะครับ คือเราจะเล่นจนกว่าเราจะดันไม่ไหวเลยนะครับ ก็ จะโหลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่านี่เราแค่ warm นะครับ เซตแรกเนี่ยอย่าใช้น้ำหนักเยอะนะครับ เราใช้น้ำหนักแค่เบาๆนะครับ แล้วก็เซตต่อไปค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก จนรู้สึกว่าลอยน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยเราออกแรงได้เยอะแล้วนะครับ ก็กำลังดีเลยนะครับ แล้วก็สองเซตสุดท้ายเนี่ยเล่นจนหมดจนหมดแรงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณอยากเล่นกี่รอบนะครับอาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบ รอบหรือไม่ก็ สามสี่ รอบก็พอนะครับ ถ้าคุณแรงใจไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับ
Run up on a nigga, shoot my nine with the fifteen round.
โอเคครับสำหรับท่าต่อมานะครับจะเป็นท่า leg extension นะครับก็จะเป็นท่าที่แบบ เราก็จะ วางตัวแล้วก็วางมือเหมือนท่า leg press เลยนะครับจับจับ ครับจากนั้นก็ดันใช้หน้าแข้งของเราเนี่ยนะครับยกแผ่นน้ำหนักขึ้นมานะครับจังหวะยกเนี่ยนะครับควรจะยกขึ้นมานะครับค้างประมาณ หนึ่งถึงสอง วิแล้วค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ ท่านี้เนี่ยนะครับจะทำประมาณ สิบถึงสิบสอง ทีนะครับเหมือนท่า leg press เลยนะครับก็จะเป็นสี่เซตนะครับ สิบถึงสิบสอง ทีเซตแรกนะครับแล้วก็อีกสองเซตจบเนี่ยนะครับเราจะทำจนกว่ามันจะหมดแรงนั่นเองนะครับสำหรับท่านี้เนี่ย กล้ามเนื้อที่ได้นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าขานะครับเป็นกล้ามเนื้อหน้าขานี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับสมมติว่าถ้าเล่นแล้วพรุ่งนี้เนี่ยคุณรู้สึกปวดหน้าขาเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณเล่นท่านี้ได้ถูกต้องแล้วก็น้ำหนักที่พอดีมากเลยครับ โอเคครับสำหรับท่าต่อไปนะครับจะเป็นไอ้ท่าเอ้ยเครื่องเล่นนี้ชื่อว่าชื่อว่า เอ บี Machine นะครับก็จะเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อเหมือนการซิทอัพเลยนะครับก็จะทำมือประมาณนี้นะครับโอ้ตัวจับไว้แล้วก็หน้าแข้งเนี่ยจะเกี่ยวไว้กับข้างล่างนะครับจากนั้นก็โน้มตัวลงมานะครับ ตอนขึ้นเนี่ยนะครับปล่อยไม้ไม่ต้องขึ้นให้มันสุดนะครับก็เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อได้เกร็งตัวได้ดีกว่านะครับก็จะทำให้ ออกแรงได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ สำหรับน้ำหนักนะครับถ้าเล่นท่านี้เนี่ยเราจะใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะ กลางๆนะครับไม่หนักมากหรือว่าไม่เบามากนะครับเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับก็ออกแรงได้กลางๆนะครับไม่เยอะหรือว่าไม่น้อยนะครับก็ไม่ควรใช้น้ำหนักที่หนักเกินไปหรือเบาเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเคครับท่านี้เนี่ยนะครับเราจะเล่นอยู่ทั้งหมดสี่เซตเหมือนเดิมนะครับเซตละ สิบถึงสิบสอง รอบนะครับแล้วก็สองเซตสุดท้ายเนี่ยเราจะเล่นจนหมดแรงเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นด้วยเครื่อง Pec Machine นะครับจะเป็นการจับบาจับที่จับตรงนี้นะครับแล้วก็ดันมาให้มัน ชนกันนะครับแต่ไม่ต้องดันให้มันชนกันนะครับจะควรมีช่องว่างประมาณสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณจิรพันธ์เนี่ยลองดันเข้ามาก่อนนะครับ หนึ่งสองดัน ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับโอเคครับอย่าเพิ่งปล่อยออกนะครับมันควรจะมีช่องว่างประมาณสองนิ้วนี้นะครับไม่ต้องให้มันชนกันมากนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังรบกวนคนอื่นนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับท่านี้เนี่ยนะครับจะเล่นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะ หนักนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับก็เล่นหนักได้นะครับแต่ก็ไม่ควรจะหนักเกินไปนะครับเดี๋ยวอาการบาดเจ็บเนี่ยมันจะเจ็บเกินนะครับ หายใจครับหายใจ
Motherfucker wanna talk, but I'll get in the bag. I see the reason that the motherfuckers taking the bad. They know they never wanna be the one to step like that. Like, who, bitch, you didn't want this. I'ma pull up with a click, but you wanna talk shit like every motherfucker wanna talk about another, but they never wanna be the one to pull up the numbers. See me doing good, now they wanna say I said so. Tell me why they never gave a minute from the get-go. Tell me why they never wanna motherfucking let go. Tell me why my legacy is better be set stone.
โอเคนะครับสำหรับท่าต่อไปเนี่ยครับเราจะมาเล่นท่า shoulder press กันนะครับก็สำหรับการเล่นท่า shoulder press เนี่ยนะครับก็จะเราก็จะจับตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆกับตรงที่มันงอนะครับก็จากนั้นก็ออกแรงนะครับดันมันขึ้นไปนะครับ จังหวะดันเนี่ยหายใจออกนะครับจังหวะผ่อนหายใจเข้านะครับ แล้วก็ดันเนี่ยหายใจออกนะครับการขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะลงเยอะหรือน้อยเกินไปนะครับก็ควรจะ พอดีพอดีนะครับเพราะว่ามันจะได้โดนหัวไหล่นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าเล่นหัวไหล่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักที่เราเล่นได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นน้ำหนักที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะหัวไหล่คนเราเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอยู่แล้วขนาดที่จะรับน้ำหนักได้ประมาณยี่สิบปอนด์หรือสามสิบปอนด์เนี่ย มันก็สำหรับมือใหม่เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเล่นประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่นนั่นเองนะครับก็เล่นท่าละสี่เอ้ยท่านี้นะครับเราจะเล่นทั้งหมดสี่เซตนะครับแล้วก็สองเซตสุดท้ายเนี่ยเราจะเล่นจนหมดแรงนะครับสองเซตแรกก็จะเล่น แปดถึงสิบสอง ครั้งนั่นเองนะครับก็หาน้ำหนักที่พอดีเล่นนะครับไม่มากหรือไม่เบาเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับท่าต่อไปเนี่ยนะครับเราจะเล่นเป็นท่า lat pull down นะครับท่านี้นะครับกล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับการเล่นท่า lat pull down เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคือหลังคุณต้องตรงนะครับเอ้ยหลังเนี่ยไม่ต้องตรงก็ได้ครับให้เฉียงออกมานิดนึงนะครับจากนั้นเนี่ยแผ่นน้ำหนักเนี่ยเอ้ยตรงที่จับเนี่ยนะครับเราไม่ควรจะจับให้มันกว้างเกินไปหรือแคบเกินไปนี่นะครับควรจะจับให้พอดีพอดีกับประมาณหัวไหล่นั่นเองนะครับอ่าเข้าไป โอเคครับจังหวะดึงเนี่ยนะครับตอนการเล่นหลังเนี่ยนะครับถ้าเราจะให้มันใช้กล้ามเนื้อหลังจริงๆเนี่ยเราต้องดึงค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็ปล่อยช้าๆนะเพราะว่าถ้าเราค่อยๆดึงเนี่ยหรือหรือว่าดึงช้าๆเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อหลังเลยเราจะใช้กล้ามเนื้อแขนเป็นหลักนะครับจังหวะดึงเนี่ยควรจะดึงให้มันเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับจังหวะดึงเนี่ยหายใจออกนะครับแล้วก็จังหวะผ่อนหายใจเข้านะครับ โอเคครับสำหรับการดึงนี่ครับจังหวะดึงลงมาเนี่ยมันควรจะลงตรงหน้าอกนะครับ ไม่ลงตรงคางนะครับจะควรควรจะโดนหน้าอกด้านบนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยทำงานได้เต็มที่นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเป็นการสาธิตให้ดูได้เองครับ ค่อยๆปล่อยนะครับมาไม่ต้องรีบดึงมากนะครับค่อยๆตอนดึงเนี่ยรีบๆนะครับแต่ตอนปล่อยไม่ต้องรีบมากนะครับ โอเคครับสำหรับท่าต่อไปนะครับก็คือท่า seated row นั่นเองนะครับจะเป็นท่าที่ใช้เล่นกล้ามเนื้อหลังล่างของเรานั่นเองนะครับทำให้กล้ามเนื้อหลังล่างของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับสำหรับใครที่ปวดหลังบ่อยนะครับเราเล่นท่านี้เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับโอเคครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าท่านี้เนี่ยเราจะเล่นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับหลังคุณต้องตรงนะครับ จากนั้นเนี่ยเดินออกมาห่างจากที่นั่งหน่อยนะครับแบบตรงนี้ออกมาจากห่างๆจากตรงนี้หน่อยก็ได้นะครับออกมาห่างๆหน่อยโอเคนะครับสำหรับจังหวะดึงเนี่ยนะครับ ท่า basic เอ้ยจังหวะดึงเนี่ยครับ basic ของท่าเล่นหลังเลยก็คือเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือดึงเร็วๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนออกมาออกมานะครับจังหวะดึงเนี่ยนะครับเราดึงเนี่ยเราควรจะดึงไปโฟกัสตรงให้มัน ลงตรงสะดือนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังล่างของเราเนี่ยทำงานได้ดูเอ้ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับท่านี้นะครับควรเล่นประมาณแปดถึงสิบสอง รอบนะครับก็ประมาณเซตเอ้ยประมาณสี่เซตนะครับก็เซตละแปดถึงสิบสอง ทีก็สองเซตแรกนะครับก็อีกสองเซตเนี่ยควรจะเล่นจนหมดแรงเลยนะครับ เพื่อที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะได้พัฒนาได้เร็วๆนะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็เล่นท่าเครื่องเล่นไปครบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเหลือเป็นเครื่องเล่นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Smith Machine นะครับจะเป็นเครื่องเล่นที่ คลาสสิกนะครับแบบว่า ทุกฟิตเนสเนี่ยนะครับจะมีเครื่องนี้ให้เล่นอยู่นะครับก็สมมติว่าใครยังไม่รู้เนี่ยว่าเครื่องนี้เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรหรือว่ามีไว้เล่นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ โอเคนะครับท่าแรกที่เราจะเล่นกับ Smith Machine นะครับท่าแรกก็คือจะเป็นท่าที่แบบ basic นะครับสามัญประจำบ้านนะครับใครเห็นใครก็เล่นนะครับท่านี้ก็คือท่า bench press นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าท่านี้เนี่ยมันทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก็นอนไปตรงเบาะเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย เราอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราคือต้องเอา safety มาวางไว้ก่อนนะครับเผื่อตอนเราหมดแรงหรือว่าเรายกไม่ไหวเนี่ยตอนเราปล่อยน้ำหนักลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่ทับหน้าอกของเรานั่นเองนะครับเอา safety จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็สมมติสำหรับการใช้ safety ก็คือการดึงขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนจังหวะน้ำหนักตกลงมาเนี่ยตรงนี้มันจะรองได้พอดีเลยนะครับ อ่าก็จะมีเลขอยู่ข้างๆนะครับว่ามันสูงระดับไหนอันนี้ก็ประมาณยี่สิบสองนะครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นนะครับผมแนะนำให้ว่าเราควรใช้ safety ตลอดเวลานะเพราะว่ามันอันตรายนั่นเองนะครับการเล่นโดยไม่มี safety เนี่ยอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับโอเคครับสำหรับท่า bench press เนี่ยนะครับเราควรจะนอนให้ไปตรงๆใช่ไหมครับจากนั้นก็ยื่นมือมาจับบาร์นะครับความกว้างความกว้างของมือที่จับบาร์เนี่ยนะครับควรจะเท่ากับระดับหัวไหล่ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ดันขึ้นไป จากนั้นเนี่ยนะครับเราควรจะดูก่อนนะครับว่าจังหวะตรงที่ว่าตรงที่บาร์ตกเนี่ยนะครับมันลงตรงหน้าอกของเราหรือเปล่านะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยนะครับง่ายๆคือบาร์เนี่ยควรจะลงไปตรงหัวนมนั่นเองนะครับ โอเคครับจังหวะปล่อยน้ำหนักลงนะครับ หายใจเข้านะครับ ปึ๊บมือควรจะไม่กางมากนะครับก็ควรจะอยู่ประมาณ สี่สิบเอ้ยสามสิบห้าองศาสี่สิบห้าองศานะครับก็จากนั้นก็ออกแรงจากหน้าอกนะครับใช้หน้าอกเป็นหลักนะครับดันมันขึ้นมานะครับ ท่านี้เนี่ยนะครับเราจะเล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง รอบนะครับอ่าสี่เซตนะครับก็ สองเซตสุดท้ายเนี่ยเหมือนเดิมครับเราจะเล่นจนมันหมดแรงนั่นเองนะครับ
Run up on a nigga, shoot my nine with the fifteen round. Nine four nine millimeter, 'cause I ain't gonna go like a
โอเคนะครับท่าต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นท่า squat นั่นเองนะครับเราจะเล่นกับเครื่อง Smith Machine เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการใช้น้ำหนักเนี่ยนะครับกดตรงหัวไหล่นะครับจากนั้นก็ทำเหมือนลุกนั่งนั่นเลยเองนะครับโอเคครับสำหรับเทคนิคการ squat เนี่ยนะครับ มีเทคนิคง่ายๆอยู่นะครับก็คือ เราเนี่ยนะครับควรจะถอดรองเท้าออกนะครับเพราะว่าเราจะควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่านะครับ แล้วก็การยืนของเรานะครับเราควรจะทำให้ขาของเราเนี่ยกว้างเท่าหัวไหล่นะครับ จากนั้นก็เอาปลายเท้านะครับชี้ออกข้างนอกนะครับ หลังเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะตรงแบบนี้นะครับควรจะ แอนออกไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถอยเท้าให้นะครับให้ให้บาร์อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวเราเนี่ยไม่ต้องขนานกับบาร์ก็ถอยมาห่างจากบาร์นิดนึงนะครับจากนั้นเนี่ยจังหวะนะครับก็ ปลดน้ำหนักขึ้นนะครับใช้สะพานคอกล้ามเนื้อสะพานคอนะครับในการรับน้ำหนักนะครับจากนั้นก็ปล่อยน้ำหนักลงไปนะครับ เหมือนการลุกนั่งนั่นเองนะครับ ต่อไป ครับจังหวะลงน้ำหนักเนี่ยนะครับน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะครับจะลงไปที่ก้นและก็ปลายเท้านะครับ ก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อขาทั้งหมดของเรานะครับจะทำให้ท่านี้เนี่ยสามารถเล่นน้ำหนักที่เยอะได้ครับอาจจะเล่นประมาณ ห้าหกสิบ กิโลนะครับสำหรับมือใหม่ก็สมมติว่าถ้าออกกำลังกายมาเยอะๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเล่นประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลได้เลยนะครับ
ครับสำหรับท่านี้ครับจะเป็นท่าที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับ จะเล่นในน้ำหนักที่ไม่เยอะนะครับ ผมประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ หรือไม่ก็คนปกติทั่วไปก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าท่านี้จะเล่นไม่หนักมากนะครับท่านี้เขาเรียกว่า cable raise นะครับผมจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ จากนี้นะครับผมแล้วก็ โก่งตัวมาข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนที่เราจะดึงก็ออกแรงจากแขนออกไป มาอย่างนี้นะครับ โฟกัสนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำไปทั้งหมดประมาณเอ่อสองเซตนะครับเซตละประมาณสิบรอบนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับจะได้ตรง biceps ตรงข้างหลังแขนตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงามของหลังแขนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Run up on a nigga, shoot my nine with the fifteen round.
โอเคครับสำหรับท่าออกกำลังกายทั้งหมดนะครับก็จะมีมันก็ไม่มีเท่านี้นะเพราะว่ามีบางเครื่องนะครับที่เราเล่นไม่เป็นนะครับเราเราก็ไม่อยากจะมานำเสนอนะครับวิธีเล่นผิดๆให้นะครับเดี๋ยวเราจะบาดเจ็บหรืออะไรกันนะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นแล้วก็มาเล่นนะครับโอเคครับสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับการออกกำลังกายเนี่ยก็ควรจะออกประมาณสามวันต่อสัปดาห์นะครับวันละประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับสมมติว่าเราอยากยกเวทเนี่ยเราควรเล่นท่าอะไรบ้างนะครับเราควรจะเน้นไปตรงท่า compound movement นะครับคือท่าที่มันใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดรวมกันนั่นเองนะครับเพราะว่าจะทำให้ใช้แรงเยอะแล้วก็เคลื่อนไหวเยอะนะครับกล้ามเนื้อก็จะได้หลายส่วนด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับท่า compound แรกนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือท่า bench press นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับมือใหม่นะครับเราควรก็จะเล่นประมาณ สองสาม ท่าแล้วก็กลับเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ควรจะใช้เวลาอยู่ที่ยิมนานนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยการอยู่ที่ยิมประมาณวันละสามสิบนาทีอาทิตย์ละ สองสาม รอบเนี่ยนะครับก็ทำให้เราหุ่นดีได้นะครับแบบทุกส่วนของร่างกายเนี่ยจะเริ่มกระชับขึ้นมานั่นเองนะครับสมมติว่าถ้าเรามาสม่ำเสมอนะประมาณ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับท่าแรกเนี่ยนะครับจะเป็นท่า bench press นั่นเองครับเราจะมาสาธิตให้ดูกันอีกรอบนะครับ โอเคครับสำหรับท่าต่อไปเนี่ยนะครับเราควรจะเล่นท่า squat นั่นเองนะครับเพราะว่าท่า squat เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงล่างของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับกระชับขึ้นนะครับทำให้ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับก็สามารถออกแรงได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็สำหรับท่า squat เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ แบกบาร์เบลไว้ตรงหลังนะครับจากนั้นก็ลุกนั่งนั่นเองนะครับโอเค ก็ทำเหมือนที่บอกเมื่อกี้ไปเลยนะครับก็ ยืนนะครับหัวเท้านะครับยืนกว้างเท่าหัวไหล่นะครับจากนั้นก็เอาปลายเท้าออกนั่นเองนะครับจังหวะลงเนี่ยนะครับควรปล่อยน้ำหนักลงตรงก้นแล้วก็ ตรงเท้านะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยถ้าเราลงผิดแล้วเราจะลงตรงหัวเข่านะครับและจะทำให้หัวเข่าเนี่ยเราเนี่ยบาดเจ็บได้นะครับ สำหรับท่านี้เนี่ยนะครับก็ สองท่านี้นะครับควรจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับก็ เล่นประมาณน้ำหนักที่ยกได้ประมาณ สองถึงสาม ทีนะครับแล้วก็ พักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับจากนั้นก็มายกต่อนะครับก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาในการอยู่ที่ยิมนานนั่นเองนะครับสำหรับท่าสุดท้ายนะครับท่าต่อไปเนี่ยนะครับเราจะเป็นการเล่นท่าแพลงนั่นเองนะครับโอเคครับท่าแพลงเนี่ยนะครับเป็นท่าที่หลายคนเนี่ย ก็เคยทำมาบ้างนะผมมั่นใจนะครับโอเคครับสำหรับวิธีแพลงเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแพลงที่แตกต่างออกไปนั่นเองนะครับโอเคครับโอเคครับสำหรับท่าแพลงเนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับการเล่นท่าแพลงเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะนับเป็นวินาทีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นให้มันโดนเยอะๆเนี่ยนะครับเราควรจะนับเป็นเซตเอ่ยเราควรจะนับเป็นรอบนะครับซึ่งการเล่นท่าแพลงและนับรอบเนี่ยนะครับก็คือการนับลมหายใจนะครับคือหายใจเข้า จนสุดปอดนะครับแล้วก็หายใจออกจนหมดเลยนะครับก็นับเป็นหนึ่งรอบนะครับเราจะเล่นประมาณยี่สิบรอบนั่นเองนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อทั้งร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับโอเคครับจะมาสาธิตกันดูนะครับ สำหรับการเล่นท่าแพลงเนี่ยนะครับ มือของเราเนี่ยนะครับควรจะทำเหมือนตอนดันพื้นเลยนะครับไม่ควรจะใช้ศอกดันนะครับเพราะจะทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเหยียดแขนออกเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อเยอะกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เราควรจะ ไม่ทำแบบนี้หรือแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ได้กล้ามเนื้อไม่ครบส่วนนั่นเองนะครับก็สำหรับท่าแพลงเนี่ยเป็นท่าที่จะบอกว่าง่ายก็ง่ายครับจะบอกว่ายากก็ยากนั่นเองครับสำหรับท่านี้เนี่ย โอเคครับ จังหวะนะครับหนึ่งเวฟก็คือหายใจเข้า หายใจออก จะนับเป็นหนึ่งเวฟนั่นเองนะครับเราจะทำแบบนี้เนี่ยนะครับประมาณยี่สิบรอบนั่นเองนะครับก็สำหรับการหายใจเนี่ยนะครับเราควรไม่ทำเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ควรออกกำลังกายประมาณแค่นี้นะครับก็ เริ่มออกกำลังกายซ้ำประมาณนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคนเนี่ยกระชับขึ้นมาได้นะครับโอเค
Break it down, and then we're lost until we found and we're high, further from the ground.